เดี๋ยวเอาเอากามาก่อนนะทุกคน กาเดี๋ยวเรา เปิดกากัน ใส่ ชา เนาะเราใส่ใบเตยเยอะๆดีกว่า นะทุกคนใส่ใบเตยเยอะๆน้ำใส่จ้า พอละ อ่ะปิดฝาแล้วทุกคน ตั้งเตาเตาพร้อม ตั้งกาเลยจ้า ดูนะ ตั้งกาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวคราวนี้เราก็รอนะ รอน้ำเดือด อ่ะระหว่างรอต้มชานะทุกคน นั่งชมบรรยากาศไปจ้า เอ้ยคืออะไรรู้ไหมทุกคน มามาดูกันอุปสรรคมันเยอะ แก๊สหมด <laughs> กาเราก็มานอนแอ้งแม้งอยู่ข้างล่างมานั่งแอ้งแม้งอยู่โอ้ยใส่แก๊สก่อนทุกคน แล้วเราจะใส่ได้ไหมคะ อ่ะโอเค อึ๊บไฟลุกโอเค มา อืม โอเคทุกคน ไฟ ไฟโอเคอืม มา ต้มต่อไปแล้วเดี๋ยวกลับมากินชากันจ้ะ เดือดแล้วจ้า ชาตะไคร้ใบเตยของเราก็เดือดแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะปิดไฟนะ ปิดไฟก่อน ร้อนไหม ไม่ร้อน ใช้ได้ใช้ได้ สีก็มาจ้ะทุกคนสีมาละสีมาละ อ่ะทีละหน่อยทีละหน่อย สีได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวรสชาติ โอเคแค่นี้ก่อนดีกว่ากลิ่นก็ได้สีได้กลิ่นได้โอเค อันนี้เราไม่ใส่น้ำตาลนะเพื่อสุขภาพนะสาย healthy ไม่เอาน้ำตาล มาจ้ะทุกคน ชาตะไคร้ ชาตะไคร้ใบเตย กับบรรยากาศ ฟินฟิน อาแผนภาพมาสุดหล่อของเราค่ะทุกคน
วันนี้เราดื่มชาตะไคร้นะครับ
ใครทำจ้า
ผมเป็นคนหั่นครับ
<laughs> ไข่ต้มไข่ต้ม ไข่ต้ม
หอมอร่อย ดีต่อสุขภาพนะครับ
มัน คือ หั่นเนี่ยไม่เท่าไหร่นะทุกคน มันอยู่ที่คนต้ม ถ้าต้มดีนะ หยิบใส่พอประมาณ ใส่น้ำพอประมาณ ไฟต้องได้ที่นะ ชงออกมาได้ชาอร่อย
เวอร์เวอร์เวอร์
อ่ะจริงๆ ได้ชาอร่อยแบบนี้เลยทุกคน นี่ กลิ่นได้สีได้ รสชาติเป็นไง
อร่อย
อร่อยเห็นนะ
ดี
confirm ปะ
confirm
อ่า จัดไปจ้าสามี
โอ้แมวดู
สามี confirm แล้วว่าอร่อย